วันนี้ว่าจะมาหาซื้อของให้สาวนะครับพอดีว่าเพิ่งไปจีบสาวมาได้คนหนึ่งเขาชอบดอกไม้มากแต่ผมมองดูแล้วว่าดอกไม้จริงนี่มันน่าจะอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะต้องลองมาหาของอื่นดีกว่าเผื่อว่าน่าจะมีดีกว่านี้ อ่านี่ไงฮะคุณผู้ชมเจอแล้วนี่ซื้อดอกไม้จริงไม่ได้ซื้อดอกไม้ปลอมดีกว่าพี่ดอกไม้ปลอมนี้ขายไงเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ดอกไม้จริงครับ
พี่บ้าพูดไปเล่น
ครับ อันนี้อยู่ได้สิบปี
สิบปีโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครับ อ่า คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ flower of love never die ดอกไม้แห่งรักนิรันดร์
รักไม่มีวันตายเหมือนกับดอกไม้ที่นี่
รักไม่มีวันตาย ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะว่า ขั้นตอนบางขั้นตอนเราทำยังไง
จริงเหรอฮะ
ครับ
โอ้รบกวนหน่อยได้ไหมฮะโอเคได้พี่นำไปเลยครับ
ครับ ครับ นำเข้า
พี่นิคมบอกว่าการที่จะทำให้ดอกไม้ธรรมดาธรรมดานั้นอยู่ได้ยาวนานถึง สิบ ปี เคล็ดลับสำคัญไม่ใช่การนำเอาดอกไม้เหล่านี้ไปฉีดโบท็อกซ์หรือใช้วิธีการ face off แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าใช้วิธีการนำดอกไม้เหล่านี้มาอบ หรือเรียกกันง่ายๆว่ากลบด้วยทรายซิลิก้า และปิดฝาทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วัน แล้วแต่ขนาดของดอกไม้ เพื่อเป็นการดึงความชื้นของดอกไม้ออกมาให้หมด ก่อนที่จะนำดอกไม้เหล่านี้มาจัดใส่ขวดขนาดต่างๆ เราก็จะได้ดอกไม้สีสันสดใสเช่นเดิมแต่เพิ่มเติมคือระยะเวลา
เมื่อกี้พี่บอกผมว่าอยู่ได้เป็นสิบปีชัวร์หรือเปล่าพี่
มี จริงๆสิบปี เพราะว่าผมผลิตมาสิบหกปี
อ๋อทำมาสิบหกปีแล้ว
อ่าสิบหกปีเนี่ย ลูกค้าที่เคยซื้อกับเราไปเนี่ยนะครับ
อ่า
เมื่อปลายปีที่แล้วโอท็อปซิตี้
ครับ
มาเขามาเที่ยวที่โอท็อปแล้วมาเจอกันเขาบอกของเขาเนี่ยอยู่มาสิบสามปีแล้ว
อ่า
คือซื้อไปแล้วสิบสามปี
ยังอยู่เหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ เราเราปิดฝาด้วยด้วยแก้ว
ครับ
เมื่อปิดฝาด้วยแก้ว ความชื้นในอากาศมันไม่สามารถกลับเข้าไปได้
อ๋อ
ความชื้นที่อยู่ข้างในมันจะโดนกินด้วยซิลิก้าเจลที่อยู่ที่ฐาน
อ่า
ฉะนั้นในนี้จะปลอดอากาศ
อ่า
ฉะนั้นตราบเท่าที่คุณไม่ทำโหลเขาแตก เราการันตีให้สิบปี
น่า สิบปี
ครับ
ซื้อครั้งเดียวให้สาวได้
สิบปี
สิบปีเลิกกันไปแล้วก็ยังอยู่
อ่ะ ได้อยู่
ดอกไม้ของพี่นิคมนั้นเอาจริงๆผมก็แทบไม่เคยเห็นทั่วไปในตลาดบ้านเรานะครับ ถามไปถามมาก็ได้คำตอบว่าผลงานทั้งหมดกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกส่งขายไปยังต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะตลาดที่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เยอรมนีและรัสเซีย ปีหนึ่งส่งขายได้มากกว่า สามสิบ ตู้คอนเทนเนอร์ สร้างรายได้ให้กับพี่นิคมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ขายในไทยน้อยเพราะว่าคนไทยมองว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่แพงเกินไปนะครับ ทั้งที่เมื่อเทียบกับระยะเวลาแล้ว ชาวต่างชาติกลับมองว่าคุ้มค่าอย่างมากมาย และที่สำคัญสามารถทำได้กับดอกไม้ทุกชนิดด้วยนะครับ
แล้วทีนี้ถามว่าคุณทำทรายครั้งหนึ่งกิโลละหกร้อยกว่าบาททำครั้งเดียวแล้วทิ้ง
อืม อืม
แต่ของผมเอามาทำแล้วเจ็ดแปดครั้ง
อืม
ถามว่าวัตถุดิบมันมีราคาแพง
พูดกันง่ายๆว่าอย่าเปลืองตัวมาซื้อที่พี่ดีกว่า
คือถ้าใช่ถูกต้องมาซื้อมาซื้อดีกว่า ทำได้ทุกดอก
อ๋อดอกกุหลาบดอกดาวเรืองดอก
นะฮะ กล้วยไม้
กล้วยไม้ทุกอย่าง
นะครับ ดอกพุธดอกอะไรทำได้หมด
อ๋อแต่ว่าถ้าทำหลายดอกต้องทำทั้งคืนไหม
ไม่ โอ้หมดแรงก่อน
อ๋อถ้าอ๋อถ้าทำหลายดอกมันจะหมดแรง
อ่าจะจะหมดแรงฉะนั้นเราทำวันหนึ่ง
อ๋อโอเค ไม่กี่ดอก
เอาสักสองดอกนะ
อ๋อก็พอนะโอเค โอเคได้